คุณผู้ชมครับจุดที่ผมอยู่บริเวณนี้คือตำบลวังใหญ่ครับมวลน้ำยมที่อยู่ติดกับถนนจุดนี้ประมาณหนึ่งร้อยเมตรครับได้ทะลักแล้วก็ทำให้ผนังกั้นน้ำที่เป็นคันดินครับแตกความยาวประมาณห้าสิบเมตรครับแล้วก็ตอนนี้ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำยมที่ระบายในอัตราห้าร้อยกว่าลูกบาศก์เมตรเนี่ยไหลทะลักเข้ามาท่วมในพื้นที่ตำบลวังใหญ่ครับส่วนหนึ่งก็จะไปที่ตำบลวังทองหมู่สี่หมู่เจ็ดและหมู่แปดนะครับตอนนี้เรียกได้ว่าชาวบ้านตรงบริเวณนั้นกำลังโกลาหลกันเลยทีเดียวครับ มวลน้ำยมที่ทะลักเข้ามาครับก็ทำให้ล้นถนนเส้นทางในการสัญจรนะครับที่จะไปทางสนามบินจังหวัดสุโขทัยครับ จุดนี้ครับอยู่ในอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยครับบรรดากู้ภัยต่างก็เข้าไปช่วยเหลือครับสำหรับประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะครับผนังกั้นน้ำที่อยู่ตรงบริเวณนี้ครับก็สามารถที่จะชาวบ้านรู้ตัวก่อนนะครับสามวันก็เลยใช้กระสอบทรายมาทำกั้นน้ำแต่ว่าเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะปกป้องไว้ได้เลยเพราะว่าไม่มีเวลาเตรียมตัวตอนนั้นเนี่ยไม่รู้ตัวล่วงหน้าแต่ปีนี้รู้ตัวล่วงหน้าครับก็เลย ใช้กระสอบทราย วางเรียงกันไว้สามชั้นแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่ากระสอบทรายที่วางเรียงไว้สามชั้นจะปลอดภัยหรือเปล่าเพราะว่ามวลน้ำยมที่ระบายมาเนี่ยนะครับยังคงไหลเข้ามายังจุดที่ขาดประมาณห้าสิบเมตรอย่างต่อเนื่องก็จะกระทบในพื้นที่ของตำบลวังใหญ่และขึ้นไปก็จะเป็นบ้านวังทองตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นหมู่ที่สี่หมู่เจ็ดและหมู่แปดครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เข้ามาในการช่วยเหลืออำนวยความสะดวกต่างๆจากการที่ผมไปคุยกับชาวบ้านอย่างจุดบริเวณนี้ครับต่างก็เรียกร้องนะครับเรื่องของงบประมาณเพราะว่าทางผู้ราชการจังหวัดเนี่ยบอกว่ามีปัญหาในเรื่องของงบประมาณก็เลยทำให้ยังไม่สามารถที่จะนำงบประมาณมาซ่อมผนังกั้นน้ำตรงบริเวณนั้นทำให้มันมีความปลอดภัยนะครับแต่ก็มีการแจ้งเตือนกับชาวบ้านก่อนหน้านี้เป็นระยะระยะนะครับถึง ปัญหาต่างๆที่ทำให้ไม่สามารถเนี่ยจัดสรรงบประมาณนำมาใช้ในการที่จะปกป้องพื้นที่ตรงจุดบริเวณนี้นะครับซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงทุกๆปีนะครับตอนนี้ก็เท่ากับว่ามวลน้ำที่ผ่านในพื้นที่อำเภอศรีสำโรงใช่ไหมครับจะเข้าไปในพื้นที่ของเทศบาลเมืองจังหวัดสุโขทัยก็ปรากฏว่ามาพังซะก่อนบริเวณศรีสำโรงครับก็เลยทำให้อัตราน้ำที่จะระบายไปเขตเทศบาลเมืองตอนนี้ก็เรียกได้ว่าก็อาจจะมีอัตราที่ลดลงแต่ว่าตอนนี้ในเขตเทศบาลเมืองที่ตำบลปากแควครับน้ำได้ทะลักเข้าไปหมู่ที่เจ็ดตำบลปากแควก็ทำให้ตอนนี้พื้นที่ที่บ้านนี้ก็ถูกน้ำท่วมแล้วครับ